สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะ ได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงงานนี่ไงข้างหลังผมครับ ผลิตอาหารสุนัข อาหารหมาครับ ส่งนอก นี่ครับ หอมครับ ก็มันทำมาจาก หนังวัวหนังควาย ที่เขา ฆ่าเสร็จแล้วเขาจะเอาหนังส่งเข้าโรงงานมาผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับตัวที่เหลือจากเฟอร์นิเจอร์ที่เขาตัดทิ้งแล้วที่มันไม่สามารถใช้งานกับเฟอร์นิเจอร์ได้ เขาก็จะมา เนี่ยเข้าโรงงานทำอาหารหมา นี่ข้างหลังเต็มเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ เนี่ย ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยครับเนี่ย เขาตากเนี่ย นี่ครับ ตากเยอะเลย เห็นไหมครับ แล้วก็วางกับพื้นก็มีครับ นี่ครับ อันนี้คือแค่ส่วนน้อยครับ นี่คือโรงเรียนที่เขาตาก ข้างบนก็เป็นหลังคาแต่เขาใช้ มุงด้วย พลาสติกใส ให้แสงแดดมันเข้ามาได้ นี่ครับ เขาทำมาจาก หนังวัวหนังควายครับ ที่ เหลือจากที่เขาคัดออกแล้วที่มันใช้การอย่างอื่นไม่ได้ เขาก็จะมาทำเป็นอาหารหมา แต่ส่วนที่มันคัดออกจากที่ทำอาหารหมาไม่ได้ เขาก็จะเข้าโรงบดไปเป็น ผสมให้เป็นอาหารอาดุก อาหารปลาดุก ปลานิล แล้วก็จะผสมกับหัวเชื้อหลายๆอย่างก็จะออกมาเป็นเม็ด แต่ที่เนี่ย เขา เอามาตากแห้งเขาทำเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกการผ่านกรรมวิธีที่ ผ่านการผลิตนะฟอกขาวมาแล้ว ก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้ครับ อยากจะให้ดูครับเยอะมาก นี่ครับ นู่นครับ มีแต่ เป็นโกดังเลยครับเต็มโกดังเลยนะ นี่ นู่นเต็มไปหมดเลย เต็มโกดังเลยครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ หลายตันนะครับไม่ใช่ตันเดียวมีหลายตันเลย นี่กองหนึ่งก็ สูงท่วมหัวนะครับสูงประมาณ4 เมตรครับเนี่ยกอง จากพื้นไปเนี่ยจากพื้นตรงนี้ไป สูงไปนู่นประมาณ4 เมตรครับ ผมจะพาไปดู นี่ครับ ที่เขาตาก แข็งมากครับเนี่ย แข็งมากเลยสามารถไอ้ตรงเนี้ย ครับสามารถบาดมือคนได้นะ มันคม นี่เขาคือเขาตัดมาแล้ว นี่ครับเยอะมาก เยอะจริงๆ และไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวครับมีหลาย แผงหลายตะนั่นเลยครับ ตั้งไว้พิงผนังไว้เต็มไปหมดเลย เป็นโกดังครับ เยอะมากๆ อันนี้เราเดินแค่ในร่มเฉยๆครับ นี่ครับ หนังวัว หนังควาย ที่เขา สกัด ตัดผ่าออกมา จากตัวที่เขา ไม่ได้ใช้ที่เขาไม่ต้องการจะใช้ เขาก็มาเอาทำมาเป็นอาหารหมาครับ นี่ครับ เยอะจริงๆครับ ย้ำนะครับนี่คือหนังวัวหนังควายนะครับ ที่เขาสกัดหรือผ่าออกมาที่เขาแยกออกมาจาก หนัง ที่เขาใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็น เฟอร์นิเจอร์แล้วเป็น พวกกระเป๋าพวกเข็มขัดพวกนี้ อันนี้ตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะครับเขาเลยแยกออกมาเป็น ตากแห้งเป็นอาหารหมา เครื่องบินครับเครื่องบินเยอะมากแถวนี้ใกล้สนามเครื่องบินสุวรรณภูมิครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเส้นเป็นเส้นเลย นี่ครับ เยอะจริงๆครับ เป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยครับ นู่นครับ ตากเต็มไปหมดเลย เยอะจริงๆเดินไม่ทั่วครับวันนึงเดินไม่ทั่วเลย อันนี้คือเขาตากแห้งก่อนนะครับ ตากให้แห้ง พอตากให้แห้งเขาก็จะไป เข้าเครื่องบด มันเป็นบางชนิด ที่ผมเห็นที่เขาบด เขาจะไปบดใส่บางเจ้าบางเจ้าบางรสชาติอ่ะ เขาจะมี ปลาบด ปลาพวกปลาซิวหรือปลา เขาเรียกปลาอะไรปลาเล็กปลาน้อยปลาทะเลอ่ะ เขาจะมาบดใส่ หอมมากครับ นี่ พอเขาบดใส่เสร็จปุ๊บเขาจะมีเขาเรียกว่าแป้งหรือไขมันเป็นก้อนอ่ะ เขาก็จะใส่ไปด้วยกัน นี่ครับ อันนี้ ยังไม่แห้งครับนี่ไงยังนิ่มๆอยู่ แสดงว่านี่เขาเพิ่งปั่นมาล้างมาใหม่ ล้างมาเพื่อจะตากแห้ง นี่ครับ นี่ครับนิ่มๆอยู่ ถ้าไม่นิ่มเรากำนี้ไม่ได้นะแข็งป้างเลยนี่มันนิ่มอยู่ นี่ครับนี่เขาฟอกมาดีมาก ถ้าบางที่เขาฟอกไม่ดีนะครับมันจะมีไขมันติดมาด้วย เพราะว่าหนังช่วงนี้หนัง ที่เขาคัดออกมาเนี่ยมันจะเป็นหนังติดมันนะครับ ถ้าเขาฟอกไม่ดีอ่ะมันจะมีติดมันมาด้วย เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่ติดมันนะครับ นี่ครับติดมัน นี่ครับ มันนี่มันเต็มไปหมดเลย แต่ตากอย่างเงี้ยครับถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะแข็งครับ มันก็จะหายก็จะแข็งเขาก็จะไปบดอีกทีหนึ่ง บดใส่ปลาแห้ง บดใส่หัวปลาทู ปลาทูบดแห้งที่เขาตากแห้ง น่ากินไหม หอมนี่น่ากินเลย นี่ครับ สวยงามครับ อันนี้คือแข็งแข็งแล้วเรากำไม่ได้นะครับเนี่ยแข็งเป๊กเลยเนี่ยกำไม่ได้เลย แข็งมากๆนี่ครับ ถาดนั้นน่ะเนี่ยถาดนี้ยังไม่แข็งเมื่อกี้เราพาไปดูแต่ถาดนี้แข็งแล้วครับ จับตรงไหนก็แข็งไปหมด สามารถมันจะบาดมือได้ครับเรามากำไม่ได้ ก็ คลิปนี้ก็พามาดู เล็กๆน้อยๆครับ สิ่งที่เราเคยพบเห็นคนอื่นอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ครับก็เลยอยากให้ ทุกท่านรู้ว่านี่คืออาหารหมาซึ่งผลิตจากหนังวัวหนังควายหรือว่าหนังโคกระบือครับ สิ่งที่เขาตัดออกจาก หนังที่เขาไปทำเฟอร์นิเจอร์ ที่เหลือจากนั้น เขาก็มาทำอาหารหมาครับ นี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากให้ทุกท่านรู้ว่านี่คืออาหารหมานะครับโรงงานผลิตอาหารหมาครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ